ค่าของคนมิได้นับที่ทรัพย์มาก หรือนับจากตำแหน่งยศศักดิ์ศรี หรือนับจากปริญญาเอกโทตรี แต่อยู่ที่ผลงานการกระทำ คนด้อยกว่าเรานี้มีมากเหลือ คนเขาเหนือกว่าเราก็มีถม อย่าเย่อหยิ่งทรนงมัวหลงงม อย่าหลงชมว่าตัวเด่นจะเป็นภัย กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทานตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง คนที่เข้าใจชีวิตย่อมผ่านโลกมาเยอะ เขาจะไม่อวดสิ่งเหล่านี้ ท่านผู้ฟังครับ สำหรับคนที่เขามีความเข้าใจในชีวิตจริงๆนั้น เขาก็จะไม่อวดสิ่งเหล่านี้ และสิ่งที่คนที่เขาเข้าใจในชีวิต เขาจะไม่อวดกัน มีอะไรกันบ้าง ก็ลองมาพิจารณากันดูครับ และสิ่งที่คนที่เขาเข้าใจในชีวิต เขาจะไม่โอ้อวดเป็นอันขาดในข้อที่หนึ่ง ก็คือการไม่อวดว่าตัวเองมีความรู้มีความสามารถ ก็ขอให้ลองพิจารณากันดูครับ ก็ถ้าเราไม่ได้รู้ ไม่ได้มีความเข้าใจในเรื่องนั้นจริงๆ ก็ไม่มีความจำเป็นครับ ที่จะต้องไปบอกใครว่าเรารู้ เพื่อที่จะให้เราดูเท่ ก็เพราะว่าผลสุดท้ายแล้วนั้น มันก็จะกลายเป็นโง่ที่ใครๆเขาก็ไม่อยากอยู่ใกล้ และมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เสียหายอะไรหรอกครับ ที่คนอื่นจะรู้มากกว่าเรา มองในมุมกลับกันนั้น มันก็กลับเป็นเรื่องที่ดีเสียอีก ที่เราได้เรียนรู้จากเขาอย่างไงล่ะครับ ในข้อที่2ก็คืออย่าอวดว่าตัวเองเด่น และก็เป็นเรื่องที่เข้าใจดีครับว่า การที่เราจะมีความรู้สึกว่าตัวเองเก่ง มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลก แต่ก็อยากที่จะขออนุญาตให้ได้จำไว้อย่างหนึ่งครับ ว่าในโลกใบนี้นั้น มันก็ไม่มีใครหรอกครับ ที่อยากจะรู้สึกว่าตัวเองด้อยไปกว่าใคร ก็หากเรารู้ว่าตัวเองเด่น ก็ขอให้ได้ยกย่องคนอื่น ให้เขาได้รู้สึกเท่าเทียมกับเรา ไม่มีความรู้สึกว่าน้อยหน้ากัน และก็อย่าได้คิดชิงดีชิงเด่นกันเลยครับ หากคิดจะแข่งขันอะไรกันนั้น ก็ขอให้ได้แข่งขันการสร้างประโยชน์ คุณงามความดี ทั้งเพื่อตนเอง เพื่อคนรอบข้าง เพื่อโลก เพื่อสังคม ที่ไม่เป็นไปในการทุจริตเบียดบังผู้อื่น นี่แหละครับ ก็จึงเป็นสิ่งที่สมควรที่เราจะไปชิงทำก่อนคนอื่นให้มากที่สุดครับ ข้อที่3 อย่าได้อวดว่าเก่งเหนือใคร และก็เชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายๆท่านนั้นก็คงจะคุ้นเคยกันดีกับคำนี้ครับ ที่ว่าเหนือฟ้าก็ยังมีฟ้า และก็เป็นเรื่องที่แสนธรรมดาเหลือเกินครับ ก็เพราะว่าตัวเรานั้นก็ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดในโลก และก็มีคนอื่นอีกมากมายครับที่เขาก็มีความเก่งมีความถนัดที่อาจจะเหนือกว่าเราในบางกรณี ในเรื่องนี้นั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องยอมรับให้ได้ครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่แสนธรรมดาอีกเช่นกันนั่นแหละครับ ก็คือจะมีคนอยู่บางประเภท ที่นอกจากว่าเขาจะไม่ได้เก่งจริงในเรื่องที่เขาพูดแล้วเขาก็ยังจะเป็นตัวที่คอยอิจฉาก็ขอให้จงระวังให้ดีครับ และก็ต้องขออนุญาตเรียนให้ได้ทราบไว้เลยครับว่า หากว่าเราได้ทำการอวดเก่งเช่นนี้ในสิ่งที่เราก็ไม่ได้รู้ไม่ได้มีความเข้าใจจริงๆนั้น ชีวิตนี้ก็จะไม่พัฒนาไปไหนและก็อาจจะไม่มีที่ยืนด้วยซ้ำครับ ก็เพราะไม่มีใครหรอกครับที่เขาอยากจะคบคนประเภทแบบนี้ ข้อที่ 4 อย่าได้อวดว่าตนเองมีความสุขมากแค่ไหน นั่นก็เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วคนที่เขามีความสุขจริงๆนั้นก็ไม่จำเป็นเลยครับที่จะต้องไปอวดกับใครๆ ก็เพราะมันไม่ใช่เรื่องที่มีความจำเป็นอะไรเลยครับว่าเราจะต้องไปอวดว่ามีความสุขอะไรเลย ก็ขอแค่ในแต่ละวันนั้นเราได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า อย่างมีความสุขทั้งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น เพียงเท่านี้มันก็คุ้มค่ามากพอแล้วครับ ก็ไม่มีความจำเป็นอะไรครับที่จะต้องไปโชว์ใครว่าชีวิต perfect ขนาดไหน แบบนั้นมันก็ไม่ใช่ความสุขหรอกครับ แต่ถ้าคนที่เขามีความเข้าใจในชีวิตจริงๆนั้นเขาก็อาจจะมองว่าเราเป็นคนที่มีปมด้อยมากกว่าครับ ในข้อที่ 5 อย่าได้อวดความลับในเรื่องที่ไม่ควรบอกใคร และก็เป็นเรื่องที่แสนธรรมดาอีกนั่นแหละครับว่าคนเรานี้ก็รู้หน้าแต่ก็ไม่อาจจะรู้ใจกันได้ ก็จำเป็นจะต้องมองให้นานๆพิจารณาให้ดีๆ จะต้องใช้ทั้งเวลาและปัญญาพิจารณาอย่างแยบคายก็จึงจะรู้ว่าแต่ละคนนั้นเขามีปกติเป็นอย่างไร การที่เราได้คุยถูกคอกันก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นมิตรก็อย่าได้เที่ยวพูดเรื่องส่วนตัวหรือความลับกับใครๆเลยครับ คนเรานี้ก็หาคนที่ไว้ใจได้ยาก ก็มีน้อยเหลือเกินครับไม่กี่คนหรอกในชีวิตนี้ และเราก็ควรที่จะเก็บความลับไว้กับพวกเขาแค่นั้นมันก็พอแล้วครับ ข้อที่ 6 อย่าได้อวดว่าฉลาดหัวไว นั่นก็เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วคนที่เขามีความฉลาดจริงนั้นเขาก็จะไม่คุยโวไม่โม้ เขาจะเน้นฟังมากกว่าพูด จะไม่อวดให้ดูโง่ เพื่อให้ฉลาดให้คูลก็เพราะว่าเขาเข้าใจเป็นอย่างดีครับก็จึงจะไม่ชอบให้คนอื่นหมั่นไส้ ข้อที่ 7 อย่าได้อวดว่าตัวเองประสบความสำเร็จ นั่นก็เพราะว่าชีวิตคนเรานี้ไม่ว่าใคร ชีวิตมันก็มีขึ้นมีลงเท่านั้นแหละครับ มันก็เป็นสิ่งที่ไม่มีความแน่นอน และมันก็มีสิทธิ์ที่จะมีทั้งขาขึ้นและขาลงกันเท่านั้นแหละครับ ก็ต้องขออนุญาตแนะนำไว้เลยครับว่า ก็อย่าได้หลงระเริงเมื่อตัวเองประสบกับความสำเร็จ ก็พอขาลงแล้วจะได้ไม่ถูกซ้ำเติม ก็อยากที่จะขออนุญาตเรียนให้ได้ทำความเข้าใจไว้อย่างนี้เลยครับว่า ยิ่งเราประสบความสำเร็จมากแค่ไหนนั้น ก็จะยิ่งต้องถ่อมตนนะครับ มันก็ถึงจะมีคนรัก มีคนที่เขาอยากจะเป็นมิตรด้วยครับ ข้อที่ 8 อย่าได้คิดที่จะอวดดี และสัจธรรมความจริงอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องที่แสนธรรมดาในโลกใบนี้สำหรับเราท่านทั้งหลายนั้น การที่คนคนหนึ่งหยิ่งทะนงในตัว มันก็ไม่มีใครหรอกครับ ที่เขาอยากจะอยู่ใกล้ หรืออยากจะให้ความช่วยเหลือเมื่อเขาลำบากหรอกนะครับ ก็ขออนุญาตเรียนให้ได้ทราบไว้ตรงนี้เลยครับว่า หากว่าเราได้ทำตัวแบบนั้น ในบางครั้งมันก็อาจจะไร้ซึ่งคนเหลียวแล สิ่งที่เราควรจะทำนั้นก็จึงจะต้องรู้จักอ่อนน้อม ถึงแม้ว่าจะอยู่สูง แต่ก็จะต้องแสดงตนต่ำ ทำได้แบบนี้ใครๆเขาก็รักครับ ข้อที่ 9 อย่าได้อวดว่าตนเองมั่งมี นั่นก็เพราะว่าในโลกแห่งความเป็นจริงนี้ คนที่เขารวยจริงๆ คนที่เขามั่งมีจริงๆ เขาก็ไม่เคยต้องไปวิ่งวุ่นเพื่อจะไปอวดใครว่าตัวเองมี ก็หากเป็นคนที่ไม่มี ก็จำเป็นจะต้องดิ้นรนหาโน่นหานี่มาอวดคนอื่น แบบนี้มันก็ไม่ใช่อะไรที่ดีนะครับ ก็ขอให้เราได้ใช้ชีวิตของเราไปดีกว่า ก็เพราะว่าความจริงอย่างหนึ่งในโลกใบนี้ มันก็ไม่มีอะไรที่แน่นอนครับ และแม้ว่ารวยแล้วอวดรวย มันก็สามารถจะหมดตัวได้ ก็ถ้าในความเป็นจริง เรายิ่งจนอยู่แล้ว แล้วก็ยังเอาไปอวดอีก มันก็ยิ่งจะถังแตกครับ ก็จึงไม่ควรที่จะไปอวดใครเลย ก็จะเป็นการดีกว่าครับ ข้อที่ 10 อย่าได้อวดว่าผลงานตัวเองดี นั่นก็เพราะว่า หากว่างานมันจะดี มันก็จะอวดตัวของมันเองอยู่แล้วครับ งานดีก็ไม่จำเป็นจะต้องโอ้อวดเลย เดี๋ยวคนอื่นเขาก็จะมองเห็นเองนั่นแหละครับ ก็เพราะว่าหากว่ามันดีจริงๆ เขาก็จะชื่นชมเอง ในส่วนที่เราจะพูดถึงผลงานของเราเองได้อย่างน่าภาคภูมิใจนั้น มันก็เป็นเรื่องที่ทำได้ครับ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรอย่างยิ่งครับ ที่เราจะนำความสามารถของเรานี้ไปกด ไปพยายามทำให้คนอื่นเขาดูต่ำลงครับ และโอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขออนุญาตนำเสนอในส่วนของเรื่องราว ที่ผมก็เห็นว่าจะเกี่ยวเนื่องเอื้อประโยชน์ต่อกันอีกนะครับ กับเรื่องราวในหัวข้อ 5 นิสัยผู้ชายที่ผู้หญิงส่วนมากอยากจะเข้าหามากที่สุด ท่านผู้ฟังครับ ก็มีผู้ชายอยู่ 5 ประเภทครับ ที่สาวๆส่วนใหญ่นั้น เขาก็สนใจและก็อยากที่จะคบเป็นแฟนด้วย ก็ถ้าท่านผู้ฟังได้มีสักข้อในนี้ ก็อาจจะหาแฟนได้ไม่ยากเลยครับ และหากว่าเราจะพูดถึงคุณสมบัติของผู้ชายที่ผู้หญิงส่วนมากเขาชอบกันแล้ว ก็แน่นอนครับว่าในสิ่งที่คนส่วนใหญ่เขาเข้าใจกันนั้น ก็คงจะเป็นผู้ชายที่หล่อรวย และก็ดูดีมีเสน่ห์ หากว่ามีคุณสมบัติดังนี้ ก็คงจะสามารถจีบสาวให้ติดได้ไม่ยากนัก แต่ถ้าหากว่าเราก็รู้สึกว่าเราเองก็เป็นผู้ชายที่ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่ก็ยังมองหาจุดเด่นของตนเองที่จะทำให้สาวๆเขาสนใจยังไม่เจอ ก็ขออย่าได้พึ่งท้อแท้ไปครับ ก็เพราะว่าในความเป็นจริงแล้ว ผู้ชายที่ผู้หญิงเขาชอบนั้น มันก็ไม่มีความจำเป็นเลยครับ ว่าจะต้องเป็นคนที่หล่อล่ำหรือรวยเสมอไป แต่ทว่ามันก็ยังมีคุณสมบัติอื่นๆอีก ที่จะทำให้สาวๆนั้น เขาก็หันมาสนใจได้เหมือนกันครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงตนเองในทางที่ควร ให้ผู้หญิงเขามาสนใจได้มากน้อยแค่ไหนครับ ก็ขอให้ลองมาพิจารณาจาก 5 นิสัยของผู้ชายที่ผู้หญิงส่วนมากเขาก็อยากจะเข้าหามากที่สุด ก็ลองมาพิจารณาจาก 5 ข้อดังต่อไปนี้ครับ ในข้อที่ 1 ก็คือผู้ชายที่มีความเป็นผู้ใหญ่ และก็ต้องขออนุญาตเรียนว่าการเป็นผู้ใหญ่นั้นมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นคนที่มีอายุมากเสมอไปนะครับ ก็อาจจะเป็นแค่หนุ่มวัยกลางคนก็ได้ ก็ขอเพียงแค่คุณมีความมั่นใจ มีความรู้ และก็ประสบการณ์ชีวิตที่ได้สั่งสมมา และที่สำคัญนั้นก็จะต้องเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ จะต้องเป็นคนที่ใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์ เป็นคนที่มีความสุขุมรอบคอบ รวมทั้งจะต้องเป็นคนที่คิดก่อนที่จะพูด หรือจะตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ครับ ก็หากว่าท่านชายท่านใดที่สามารถจะทำได้ดังนี้ ผู้หญิงโดยมากนั้นเขาก็จะมองว่า ผู้ชายแบบนี้ก็สมควรจะเป็นผู้นำครอบครัว และก็สามารถจะเป็นพ่อที่ดีของลูกของเธอได้ครับ แต่ถ้าเราเป็นผู้ที่ยังมีอายุน้อย หรือก็ค่อนข้างน้อย หรือก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ และถ้าหากเป็นคนที่ใจร้อนและก็ไม่รอบคอบ ก็จึงอาจจะไม่เหมาะที่จะเป็นผู้ชายไทยนี้ครับ ในข้อที่2เป็นผู้ชายที่ชอบเป็นผู้ให้ และก็ต้องขออนุญาตเรียนทำความเข้าใจก่อนนะครับ ว่าผู้ชายที่ชอบเป็นผู้ให้ในที่นี้ก็ไม่ได้หมายถึงผู้ชายสายเปย์ ก็เพราะว่าการเป็นผู้ให้มันก็ไม่จำเป็นจะต้องรวย หรือเป็นพ่อบุญทุ่มเสมอไปครับ เพียงแค่ว่าเราเป็นผู้ชายที่มีความเอาใจใส่หญิงสาวที่รัก ก็เพื่อทำให้เธอมีความสุข โดยที่ก็ไม่มีความจำเป็นอะไรเลยครับ ที่จะต้องไปซื้อของแพงๆให้ หรือการที่จะพาเธอไปดินเนอร์ในร้านหรู ก็ขอแค่ซื้อดอกไม้หรือของขวัญเล็กๆน้อยๆให้ในโอกาสพิเศษในบางโอกาส หรือก็อาจจะเป็นการเลี้ยงข้าวเธอบ้าง ก็สามารถจะทำให้ผู้หญิงนั้นเขาก็รู้สึกปลื้มได้เช่นกันครับ ข้อที่ 3 ก็คือผู้ชายที่อารมณ์ดี และก็เป็นเรื่องที่แน่นอนครับว่าคนเราโดยมากนี้ไม่ว่าใครถ้าได้อยู่ใกล้ๆกับผู้ชายที่เขาอารมณ์ดีมีอารมณ์ขัน ก็คงจะทำให้เรามีความสุขไปด้วย และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ผู้ชายอารมณ์ดีนี้ เขาก็เป็นที่จับตามองของผู้หญิงหลายคนครับ นั่นก็เพราะว่าก็หากว่าเราจะสามารถทำให้เธอยิ้มหรือหัวเราะได้ตลอดเวลา และก็เป็นมิตรกับทุกคน แต่การเป็นคนมีอารมณ์ขันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำตัวให้ตลกหรือทะเล้นตลอดเวลานะครับ เพราะเราก็จะต้องรู้ถึงความเหมาะสมกับสถานการณ์ และก็กาลเทศะด้วย แต่ก็อย่าได้พยายามเป็นผู้ชายไทยนี้ ถ้าหากว่าเราก็เป็นคนเงียบขรึมไม่ค่อยพูด ก็เพราะว่าคนโดยมากเมื่อเขาได้มองมา มันก็จะดูเหมือนกับว่าเราเสแสร้งมากกว่าครับ ในข้อที่ 4 ก็คือผู้ชายที่เก่งและก็ประสบความสำเร็จ ก็ถ้าหากว่าเรามีความสามารถพิเศษ หรือก็มีความเก่งในด้านใดด้านหนึ่งนั้น สิ่งที่เป็นจุดเด่นเหล่านี้แหละครับ มันก็สามารถจะดึงดูดสาวๆได้ และก็จะต้องขออนุญาตเรียนว่า มันก็จำเป็นจะต้องเป็นสิ่งที่เราก็มีอยู่ในตนเองจริงๆครับ ก็เมื่อเราได้แสดงความเก่งให้เธอได้เห็น หรือก็ใช้ความเก่งที่มีอยู่ทำชีวิตตนเองให้ประสบความสำเร็จ โดยการที่เราได้ใช้ความสามารถนั้นทำให้เรามีความมั่นคงในชีวิต ซึ่งมันก็อาจจะไม่ถึงกับขั้นที่เราจะต้องกลายเป็นเซเลบคนดัง ก็ขอให้แค่ดูเก่ง ดูเท่ในสายตาของพวกเธอ แค่นั้นมันก็เพียงพอแล้วครับ แต่ถ้าหากยังค้นหาตนเองไม่เจอว่าเราเก่งอะไร ก็ยังคงจะต้องค้นหา หรือก็คงยังจะต้องฝึกฝนต่อไปครับ และก็อยากที่จะขออนุญาตแนะนำไว้เลยครับว่า พรสวรรค์นั้นมันไม่มีทางที่จะสู้พรแสวงไปได้อย่างแน่นอนครับ และในข้อสุดท้าย ข้อที่ 5 ก็คือผู้ชายที่รู้จักที่จะดูแลตนเอง และก็เชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายๆท่านก็คงจะอาจจะเข้าใจว่าผู้ชายที่เขารู้จักที่จะดูแลตนเองนั้น ก็มักจะต้องเข้าฟิตเนสเล่นกล้าม หรือก็อาจจะเป็นผู้ชายที่สำอาง แต่ทว่าในความเป็นจริงแล้ว ก็อยากที่จะขออนุญาตแนะนำอย่างนี้ครับ ว่าผู้ชายที่เขาดูแลตนเองนั้น ก็คือผู้ชายที่รักสุขภาพ และก็เอาใจใส่ตนเอง และก็ไม่มีความจำเป็นอะไรเลยครับ ที่จำเป็นจะต้องรูปหล่อไม่จำเป็นจะต้องกล้ามใหญ่ ก็ขอแค่ไม่ปล่อยให้ตนเองดูโทรม ดูแลเสื้อผ้าหน้าผมทำให้ตนเองดูสะอาดและก็ดูดี รักษาสุขภาพให้แข็งแรง กินอาหารที่มีประโยชน์ หมั่นออกกำลังกายเป็นประจำ เพียงเท่านี้ก็สามารถจะทำให้เป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ในสายตาของสาวๆได้เหมือนกันครับ และอย่างไรก็ดีก็ต้องขออนุญาตเรียนให้ได้เข้าใจกันอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าการที่เราจะเปลี่ยนแปลงตนเองให้เป็นผู้ชายในไทยไหนนั้น เราก็จำเป็นจะต้องพิจารณาให้ดี ก็จำเป็นจะต้องเลือกให้เหมาะสมกับนิสัย และก็บุคลิกของตนเองด้วย และถ้าหากว่าเราสามารถเป็นผู้ชาย1ใน5ประเภทที่ได้แนะนำไปนี้ได้ ก็ขอรับรองเลยครับว่าการที่สาวๆจะหันมาให้ความสนใจ ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ยากอีกต่อไปครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติธรรมสอนใจที่จะทำให้ท่านผู้ฟังได้ลองนำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง 7 ลักษณะนิสัยของคนเห็นแก่ตัวก็เอาไว้สังเกตคนรอบข้าง และลักษณะนิสัยของคนที่เขามีความเห็นแก่ตัวในข้อที่1ก็คือจะเป็นคนในประเภทที่จะต้องให้คนอื่นเป็นฝ่ายยอมตลอด และนี่แหละครับก็เป็นสัญญาณแรก ก็คือการให้คนอื่นเป็นฝ่ายยอมตลอดไม่ว่าจะทำในเรื่องอะไรหรือคิดอะไรก็มักจะเอาตนเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล และก็มักที่จะเป็นประเภทที่มักจะยัดเยียดความคิดของตนเองจำเป็นจะต้องให้คนอื่นเห็นด้วยกับสิ่งที่ตนเองทำในทุกครั้ง และถึงแม้ว่าในบางครั้งคนอื่นเขาก็อาจจะไม่ชอบในสิ่งที่หยิบยื่นให้ก็ตาม และก็จะต้องขออนุญาตเรียนกับท่านผู้ฟังหลายๆท่านที่อาจจะมีอุปนิสัยในลักษณะนี้นะครับ ว่าการที่คนอื่นเขายอมนั้นมันก็ไม่ได้แปลว่าเขากลัวแต่อย่างใดนะครับ แต่มันเป็นการรักษามิตรภาพ ก็ดังคำพระที่ท่านว่านั่นแหละครับว่าแพ้เป็นพระชนะก็เป็นมาร แต่ทว่าในความเป็นจริงแล้วจะมีสักกี่คนที่รู้ถึงความหมายนี้ ก็อยากที่จะขอลองให้ได้พิจารณาดูให้ดีครับ ในข้อที่2ก็เป็นประเภทในจำพวกว่า ตัวเองสามารถเข้าไปยุ่งก้าวก่ายเรื่องต่างๆของคนอื่นได้ แต่ทว่าสำหรับคนอื่นนั้นก็อย่ามาแย้มเรื่องส่วนตัวของตน และก็เป็นเรื่องที่เข้าใจดีครับว่าคนเราโดยมากนี้ก็ไม่มีใครหรอกครับ ที่จะชอบให้คนอื่นมาพูดหรือคิดเห็นต่างกับตน และในยามที่คนอื่นเขาพูดหรือได้เตือนกลับนั้นก็กลับมองว่าเป็นการก้าวก่าย แล้วก็มักที่จะอารมณ์เสียใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลหรือที่เราเข้าใจกันว่าหัวร้อน ซึ่งมันก็เป็นวิสัยโดยปกติของคนในประเภทนี้ครับ ในขณะที่ตนเองนั้นก็สามารถจะไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นได้ในทุกเรื่องตั้งแต่เรื่องเล็กๆไปจนถึงเรื่องใหญ่ ก็จึงควรที่จะต้องพิจารณาดูให้ดีครับ ในข้อที่3ก็คือการอยากให้คนอื่นเป็นอย่างที่ต้องการ ในบางครั้งนั้นเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องพิจารณาดูให้ดีครับ ลองคิดดูว่าเราเคยลองถามความต้องการของคนอื่นบ้างหรือเปล่า ว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องกินเหมือนกับเราไหม มีความจำเป็นที่จะต้องไลฟ์สดในสไตล์แบบเดียวกันหรือเปล่าอันนี้มันก็ไม่ใช่แค่ความเห็นแก่ตัวเท่านั้นครับ แต่ก็เป็นการทำร้ายจิตใจคนอื่นด้วย ก็หากว่าได้ทำเช่นนั้นมันก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงว่าเราก็ไม่เคยพอใจในสิ่งที่คนอื่นมีหรือสิ่งที่คนอื่นเขาเป็น แต่ก็อยากจะให้เป็นไปอย่างที่ตนเองต้องการไปเสียซะทุกอย่าง หากว่าท่านใดที่มีลักษณะอุปนิสัยเช่นนี้ ก็อยากที่จะขอให้ลองพิจารณาดูให้ดีครับ ลักษณะที่4ก็คือคนที่เอาแต่ใจตนเอง และลักษณะพิเศษของคนในประเภทนี้นั้น ก็คือไม่ว่าเราจะถกเถียง โต้แย้ง หรือกำลังหาคำตอบเรื่องใดอยู่ก็ตาม แต่ทว่าในท้ายที่สุดแล้วนั้น เขาก็จะเป็นผู้ที่กำหนดทุกอย่าง ก็หากว่าท่านใดที่มีลักษณะอุปนิสัยเช่นนี้ ก็อยากที่จะลองให้ได้พิจารณาดูให้ดีครับ ว่าในเมื่อเราก็มีคำตอบที่ได้ปักธงอยู่ในใจอยู่แล้ว แล้วจะไปขอความคิดเห็นจากคนอื่นทำไมล่ะครับ ก็ลองพิจารณาดูให้ดีครับว่า ถ้าได้ทำแบบนี้นั้น มันก็ไม่ใช่การที่จะต้องการไปหาคำตอบ แค่ต้องการจะให้มีคนมาสนับสนุนในความคิดของตนเอง มันก็เท่านั้นแหละครับ ก็จึงไม่มีความจำเป็นที่จะไปถามให้เหนื่อย ก็เพราะว่าคนประเภทนี้นั้น เขาก็จะเลือกสิ่งที่ตนเองต้องการอยู่ดีนั่นแหละครับ ข้อที่ 5 ก็คือคนที่ไม่เคยคิดที่จะขอโทษ ลักษณะเด่นๆของคนในประเภทนี้นั้น ก็ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นฝ่ายผิด แต่ก็กลับจะมองว่าตนเองถูกอยู่เสมอ หรือถึงแม้เขาจะรู้ตัวดีว่าตัวเองก็ผิด แต่เขาจะไม่เคยที่จะขอโทษ และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือขอโทษแบบไม่จริงใจ ขอโทษในลักษณะแบบขอไปที ข้อที่ 6 ก็คือมักจะหงุดหงิดเมื่อไม่ได้ดังใจ ก็คือจะเป็นในลักษณะประเภทที่ว่ามีอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงหงุดหงิดอยู่เสมอ ก็หากว่าสิ่งใดที่คาดหวังไว้ไม่ได้ดังใจเขาแล้ว ที่หนักไปกว่านั้นไม่ว่าจะหงุดหงิดมาจากไหนก็ตาม เขาก็มักที่จะมาระบายหรือหงุดหงิดใส่คนอื่นอีกต่างหากครับ ก็อย่างเช่นการพูดประชดประชัน ตวาด เสียงดัง หรือใครไม่อินด้วยกับปัญหาที่เจออยู่ หรือสิ่งที่เขาเล่าให้ฟังนั้น เขาก็มักจะทำสิ่งนั้นแหละครับ ก็เพื่อที่จะเป็นการทำให้คนอื่นได้รู้สึกแบบเดียวกัน ก็อาจจะตามมาด้วยคำพูดประมาณว่า เข้าใจหรือยังล่ะ หรือรู้สึกหรือยังล่ะ ว่าฉันรู้สึกยังไง ในลักษณะอย่างนี้เป็นต้นครับ ในข้อที่ 7 ไม่เคยคิดที่จะช่วย หรือช่วยทวงบุญคุณ ก็อย่าได้คิดเพียงว่ามันเป็นเพียงเรื่องที่เล็กน้อย ที่จะปล่อยให้คนอื่นทำทุกอย่าง โดยก็อ้างว่าเหนื่อย หรือก็ทำมามากแล้ว หรือก็ช่วยเพียงเพื่อให้รู้สึกถึงบุญคุณ ทั้งทั้งที่สิ่งที่ทำอยู่นั้น มันก็เป็นประโยชน์ที่ตกอยู่กับตนเองมากกว่า และมันก็เป็นความเห็นแก่ตัวอย่างหนึ่งครับ ความเห็นแก่ตัวนี้ก็เป็นกิเลสในตระกูลโลภะ และก็มีความโลภหนักไปหน่อย ก็จึงทำให้เห็นแก่ตัว และเมื่อเราได้เจอกับคนที่เห็นแก่ตัว เราก็จะต้องทำความเข้าใจครับว่า นิสัยเห็นแก่ตัวนี้มันก็มีมาจากสองสาเหตุใหญ่ๆ สาเหตุที่หนึ่งนั้นก็คือมันเป็นเพราะสันดานครับ และก็ต้องขออนุญาตเรียนทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังกันไว้สักหน่อยนะครับ ว่าคำว่าสันดานนี้มันก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคำด่า เพราะจริงๆแล้วคำว่าสันดานนั้น มันก็ได้หมายถึงนิสัยใจคอที่มีมาตั้งแต่กำเนิด และคนก็มักที่จะไปใช้นิยมในทางที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ ก็อย่างเช่นว่า สันดานมักง่าย สันดานไม่ดีอย่างนี้เป็นต้นครับ ซึ่งสิ่งที่เรียกว่าสันดานนี้ จริงๆแล้วมันก็คืออุปนิสัยที่ติดตัวเราข้ามภพข้ามชาติมา ก็ถ้าเราได้เจอกับคนประเภทนี้ก็คงจะต้องหนักหน่อยครับ เมื่อเจอแล้วก็จำเป็นจะต้องทำใจครับ ในสาเหตุที่2ก็คือสาเหตุที่เกิดขึ้นมาในชาติปัจจุบันนี่แหละครับ ก็คือได้เกิดจากสภาพแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่มันไม่ดี คนรอบข้างที่ไม่ดี ก็เลยทำให้อาจจะต้องแย่งชิง และสิ่งเหล่านี้ก็ค่อยๆได้สั่งสมขึ้นมาทีละน้อย แล้วก็กลายเป็นนิสัยเห็นแก่ตัว อันนี้ก็พอจะกล่อมเกลาได้ แต่ก็จำเป็นจะต้องอดทนครับ แต่ทว่าก็ยังมีอีกสาเหตุหนึ่งครับ ก็คือตัวเองที่ไม่ดีเอง ก็อย่างเช่นบริหารงาน บริหารเงินไม่เป็น สุดท้ายเศรษฐกิจฝืดเคือง ก็เลยกลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้เข้าไปอีก แบบนี้พอได้เจออุปสรรคน้อยลง ความเห็นแก่ตัวก็จะคลายลงไปด้วยครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ